สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 13 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าไป 1-2 เจ้าบ้านนำไปก่อนจากโจวานนี่โลเซลโซครับก่อนที่ทีมเยือนยิงแซงจากเปาตอเรสและก็โอลิวัตคิน ส่วนเอเวอร์ตันก็แพ้ให้กับแมนยูไนเต็ดไป 0-3 ทีมเยือนได้ประตูจากอเลนาโด กานาโชจุดโทษของมาคัส แรชฟอร์ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยอองโตนี่มาซิยาล นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง 4 ทีมเนี่ยแอสตันวิลล่าขยับไปอยู่ที่ 4 ครับมีเพิ่มเป็น 28 คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลอันดับ 3 แต่ว่าประตูได้เสียน้อยกว่า แล้วก็ตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลแค่ 2 แต้ม สเปอร์เรามาอยู่ที่ 5 มี 26 คะแนน แมนยูกลับมาอยู่ที่ 6 ครับมีเพิ่มเป็น 24 ส่วนเอเวอร์ตันก็ยังอยู่ในโซนตกชั้นอันดับที่ 19 ครับมี 4 คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 14 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ คู่สุดท้ายของนัดที่ 13 ครับเตะคือวันจันทร์นี้นะฮะฟูลแลมเปิดบ้านเจอกับวูฟครับส่วนนัดถัดไปเกมที่ 14 ของฤดูกาลวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับวูฟเบรนท์ฟอร์ดพบลูตันทาวน์เบอร์ลี่เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟอเรสต์เจอเอเวอร์ตันแล้วก็นิวคาสเซิลพบแมนยูวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวามีบอร์นมัธเจอแอสตันวิลล่าเชลซีพบไบรตันลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอฟูลแลมเวสต์แฮมพบกับคริสตัลพาเลซแล้วก็ปิดท้ายด้วยบิ๊กแมตช์ระหว่าง แมนซิตี้เปิดบ้านเจอสเปอร์